สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Beauty Plus นะคะอยู่กับนิ้งองกฎค่ะและหนึ่งชั่วโมงเต็มๆหลังจากนี้นะคะเราจะมาพูดกันเรื่องเกี่ยวกับการศัลยกรรมจมูกค่ะเพราะว่าจมูกเป็นอวัยวะที่อยู่ตรงกลางใบหน้านะคะถือว่าเป็นอวัยวะที่มีความโดดเด่นมากที่สุดนะคะการที่คุณมีจมูกที่สวยงามมากขึ้นจะทำให้ภาพรวมของใบหน้านั้นสวยงามคมชัดโดดเด่นขึ้นตามไปด้วยค่ะและในวันนี้นะคะทางรายการ Beauty Plus ได้รับเกียรติจากแพทย์เฉพาะทางด้านศัลยศาสตร์ตกแต่งนะคะท่านเป็นประธานกรรมการบริหารของโรงพยาบาลบางมดและเป็นแพทย์ที่มีชื่อเสียงอย่างมากเรื่องการศัลยกรรมจมูกด้วยค่ะนายแพทย์สุรสิทธิ์อัศดามงคลค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอคะวันนี้เราจะมาเน้นการเรื่องเกี่ยวกับการศัลยกรรมจมูกค่ะอยากจะให้คุณหมอนะคะช่วยอธิบายให้กับคุณผู้ชมหน่อยว่าการศัลยกรรมจมูกสามารถทำยังไงได้บ้างคะ
ก็การทำจมูกเนี่ยทำได้หลายหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
จมูกจมูกที่ยาวทำให้สั้น จมูกที่สั้นทำให้ยาว หรือจมูกที่ใหญ่ทำให้เล็ก จมูกที่เล็กทำให้สั้น มันแล้วแล้วแต่นะฮะ
อืม
แล้วก็ยังมีการผ่าตัดพวกจมูกคด
ค่ะ
จมูกจมูกคดงอ พวกอุบัติเหตุจมูก แล้วก็พวกสันจมูกที่คดงอนะฮะ จากการหายใจไม่ออกอะไรพวกนี้
ค่ะแสดงว่าไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการเสริมจมูกเท่านั้นแต่ว่ายังปรับรูปทรงจมูกให้สวยงามแล้วก็เหมาะกับใบหน้าของแต่ละคนด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ
คุณหมอคะสมมุติว่ามีสาวๆบางคนเนี่ยเขาอยากจะหน้าสวยงามเหมือนดาราที่เขาชอบอย่างแองเจลิน่าโจลี่อย่างเงี้ยค่ะสมมติหยิบรูปขึ้นมาอยากจะทำหน้าให้เหมือนคนนี้อันนี้คุณหมอสามารถปรับจมูกให้เหมือนกับฝรั่งเลยได้ไหมคะสมมติหน้าเอเชียมากเลยนะคะ
เราเรา มันมันต้องดูโครงสร้างจมูกเขาฮะ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ถ้าถ้าโครงสร้างใกล้เคียงกันก็พอทำได้ แต่ถ้าโครงสร้างห่างกันเราก็ต้องปรับโครงสร้างก่อนเช่น
ค่ะ
ตอกจมูกต้องทำสมมติว่าจมูกเขาสั้นไปก็ต้องทำให้ยาวขึ้นอะไรต่างๆ แต่ออกมาแล้วก็ใกล้เคียงแต่ไม่ถึงกับเหมือนกันร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
อืม คือสามารถทำให้ใกล้เคียงได้แต่ว่าเหมือนเป๊ะไปเลยอาจจะต้องดูที่รูปจมูกของเขาด้วย
ครับ รูปจมูกด้วยและใบหน้าเขาด้วยส่วนส่วนอื่นประกอบด้วยฮะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากเรื่องของการเสริมจมูกกันเลยดีกว่านะคะเพราะว่าได้รับความนิยมอย่างมากคุณหมอคะแล้วอย่างนี้ถ้าสมมุติว่าเราตัดสินใจจะเสริมจมูกเนี่ยจะต้องวิเคราะห์ใบหน้ายังไงถึงจะได้จมูกที่เหมาะกับใบหน้ามากที่สุดนะคะ
ครับ คือคือจมูกเป็นบริเวณเป็นอวัยวะที่อยู่ตรงกลางใบหน้านะฮะ
ค่ะ
ใบหน้าเนี่ยเราจะแบ่งเป็นแนวนอนแนวนอนนี่จมูกจะเป็นหนึ่งในห้าของแนวนอนของใบหน้านะฮะแนวตั้งก็เป็นแบ่งเป็นหนึ่งในสามของแนวตั้งนะครับ
ค่ะ แนวตั้งนี่หมายถึงว่าช่วงระหว่างหน้าผาก
ช่วงแต่หน้าผากแล้วก็มาจูมูกแล้วก็มาจมูกถึงคางครับ
จม กอ๋อนี่คือสาม อันนี้ถ้าเกิดแนวนอนก็จะแบ่งอย่างนี้นะคะ
น้ำมันแนวนอนก็เป็นแบ่งเป็นห้า
อ่า
อันนี้ก็เป็นตรงกลางพอดี
ค่ะ
นอกนั้นแบ่งเป็นสองส่วนไปนะฮะ
คือจมูกที่สวยงามเนี่ยต้องเป็นอะไรที่เป๊ะระหว่างสัดส่วนไม่ว่าจะเป็นแนวขวางหรือว่าแนวตั้งใช่ไหมคะ
ครับการการเสริมจมูกนี่ก็ต้องดูด้วยว่า มันได้สัดส่วนสามทั้งสามส่วนหรือเปล่านะฮะไม่ได้เสริมแต่ว่าเอาแต่ใส่ขึ้นมาให้โด่งอย่างเดียวเราต้องดูทั้งความยาวนะความยาวความสั้นความกว้างความแคบนะฮะแล้วต้องต้องดูหลายอย่างแล้วก็ดูอาชีพเขา
ค่ะ
เราจับได้สัดส่วนแล้วต้องดูว่าเขาชอบขนาดไหนต้องการมุมสูงขึ้นขนาดไหนถ้าสูงมากเนี่ย สำหรับบางคนชอบเราต้องดูว่าโครงสร้างของใบหน้าของผิวหนังของจมูกเขาเนี่ยทนได้แค่ไหนนะ
ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วที่เขามาปรึกษาคุณหมอเกี่ยวกับการศัลยกรรมจมูกเนี้ยค่ะ คือคุณหมอจะเป็นคนเลือกรูปทรงให้กับคนไข้หรือว่าเขาจะเป็นคนเลือกเองอะคะ
ส่วนใหญ่เราจะเราจะถามคนไข้เองว่าชอบแบบไหนแล้วต้องถามอาชีพคนไข้ด้วย
ค่ะ อ
ให้สมกับอาชีพเขานะฮะแล้วบางทีบางอาชีพนี่ก็ควรจะทำแบบธรรมชาติบางอาชีพก็คือต้องตามให้โด่งโด่งหน่อยอย่างพวกดาราเราต้องทำให้โด่งให้ให้ชัดหน่อยเวลาถ่ายรูปเราจะได้ชัดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ืม แล้วเกี่ยวกับเทรนด์ตอนนี้นะคะ เทรนด์ล่าสุดเกี่ยวกับการศัลยกรรมจมูกนี่คืออะไรคะคุณหมอ
ก็หลัก ของส่วนใหญ่ก็จะทำคล้ายๆเกาหลีนะฮะก็คือจมูกค่อนข้างธรรมชาติแล้วก็มีหยดน้ำนะฮะแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่ใหญ่เกินไปไม่เล็กเกินไปนะฮะ
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นจมูกที่หนุ่มๆสาวๆสมัยนี้เขานิยมนะคะเพราะว่าอยากทำมาแล้วเนียน
ครับ
ก็คือคนรอบข้างเนี่ยจับไม่ได้นะคะ แล้วที่สำคัญคือต้องแผลเล็ก
ครับ
เจ็บน้อย หายเร็วแล้วก็เป็นธรรมชาติด้วย
ให้เร็ว ใช่
อย่างของบางมดเองนะคะ คุณผู้ชมเขาเขามีเทคนิคการเสริมจมูกแบบบางมดด้วยใช่ไหมคะ
ครับก็ส่วนใหญ่เราไปเราไปบรรยายต่างประเทศเราเราจะเทคนิคเราจะไม่เหมือนที่อื่นเขาส่วนใหญ่ต่างเขาเวลาเสริมจมูกเขาจะใช้ซิลิโคนค่อนข้างแข็งซึ่งมันเหลาง่ายกว่า
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าของเราของที่บางมดเราใช้ซิลิโคนนิ่มแบบนิ่มนะมันเหลายากกว่าแล้วก็
คุณหมอคะ อย่างที่คุณหมอบอกคือสิอะไรนะคะ
ใส่ยากกว่า
ซิลิโคนแบบนิ่ม
ครับ
แล้วซิลิโคนแบบนิ่มเนี่ยมันจะอยู่เป็นทรงเหรอคะ
แบบนิ่มมันจะอยู่เป็นทรงฮะแต่ว่า
ค่ะ
มันจะทำได้ยากกว่านิดนึงนะฮะแล้วก็ ธรรมชาติกว่าเวลาจะมีอุบัติเหตุหรือการขยับของจมูกก็จะไม่ค่อยมีปัญหาอะไรไม่ค่อยไม่ค่อยมีการคดเบี้ยวต่าง
อย่างนี้สมมุติว่าเป็นนักกีฬานะคะทำจมูกทรงบางมดมาที่ใช้ซิลิโคนแบบนิ่ม
ๆครับ
โดนลูกบาสอัดหน้าอย่างเงี้ยเข้าไปค่ะคุณหมอเป็นยังไงคะ
ฮะ ก็เหมือนเหมือนกับมันมีตัวรองรองให้ให้ให้กระดูกจริงหรือกระดูกอ่อนจริงเนี่ยคดไปตัวนี้ก็เป็นตัวรองแล้วก็สามารถจะบิดเบี้ยวได้แฟนจูบลูกชนลูกชนเล่นกระแทกอะไรเล่นกีฬาเงี้ยได้ฮะ
ค่ะ ก็คือสามารถบิดได้โดนลูกบาสอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรใช่ไหมคะเพราะว่าเนื่องจากซิลิโคนเนี่ยมีความยืดหยุ่น
ครับผม
เห็นว่าเป็นทรงหยดน้ำ
มันมันมันรองเหมือนกับเป็นรองช็อคอัพของของจมูกไว้เลย
เป็นโชคอัพของจมูก
ครับถ้าเกิดเวลาสมมติว่ากระแทกถูกต่อยเนี่ยเนี่ยสิบกิโลกระดูกจะหักแต่ถ้าพอมีตัวนี้รองอาจจะถ้าสิบห้ากิโลอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม
จะหักหรือจะเบี้ยวเนี่ยมันจะมีตัวรองไว้อีกที
อันนี้คือเป็นเทรนด์ใหม่ล่าสุดเลยใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
แล้วปกติแล้วการศัลยกรรมจมูกอะค่ะ เทคนิคที่เขาจะใช้เสริมจมูกเนี่ยวัสดุ มีอะไรบ้างอะคะ
ก็ <coughs> จะมีทั้งแบบแบ่งเป็นของของคนไข้เองนะฮะกับของสังเคราะห์
ค่ะ
แบบที่แบบสังเคราะห์ก็ส่วนใหญ่เขาใช้ซิลิโคนซิลิโคนจะมีแบบแข็งแบบนิ่มแบบอ่อนแล้วแต่คนไข้ชอบแบบไหน
แล้วของคนไข้เองอะคะคุณหมอ
ของคนไข้เองก็เช่นเอากระดูกอ่อนแถวหลังหูมาซึ่งมันใกล้เคียงกับจมูกนะฮะมาทำแทนหรือเอากระดูกซี่โครงมาทำแทนส่วนที่เป็นกระดูกส่วนที่เป็นกระดูกอ่อนก็จะใช้กระดูกหลังหูหรือบางทีอาจจะใช้ไขมันตัวคนไข้เองก็ได้หรือใช้หนังเทียมเช่นเอาหนังแล้วก็ตัดเอาผิวหนังส่วนบนไปแล้วก็เอาเฉพาะส่วนที่อยู่ด้านล่างเอามาเอามาเสริมได้
อืม ค่ะ แล้วทำออกมาจะแตกต่างกันไหมคะคุณหมอระหว่างการใช้ซิลิโคนกับใช้กระดูกใช้อะไรที่มาจากร่างกายคนไข้เองเนี่ยค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ก็ออกรูปทรงต้องเอาตามที่คนไข้ต้องการนะฮะแต่ว่าที่เราจะใช้ของคนไข้เองเราจะใช้ในกรณีที่คนไข้แพ้แพ้สารซิลิโคนซึ่งมันมันมีน้อยแต่บางคนก็ชอบสารของตัวคนไข้เองแล้วบางคนที่เป็นพวกโรคภูมิแพ้บ่อยๆแล้วก็จะใช้พวกนี้
ค่ะ อืม ค่ะ แล้วอย่างนี้เราจะรู้ได้ไงคะว่าแพ้แสดงว่าก่อนที่จะเริ่มการศัลยกรรมจะต้องมีการตรวจมีขั้นตอนยังไงบ้างอะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะให้ประวัติว่าเขาเคยเสริมแล้วก็มันมันดันออกมาเอง
ค่ะ
เสริมแล้วเสริมเท่าไหร่ก็ไม่ติดสักทีเสริมเท่าไหร่ก็ไม่ได้ต้องมันจะถูกดันออกมาเรื่อยเนี่ยเราก็จะเราก็จะใช้ส่วนของคนไข้เองทำนะแต่บางคนต้องการสูงมากๆใช้ซิลิโคนแทนไม่ได้เพราะสูงมากเดี๋ยวจะทะลุเราก็ต้องเอาเนื้อคนไข้ช่วยด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะอย่างบางคนอาจจะหน้าแบบเอเชียอาจจะดั้งจมูกไม่ได้สูงมากแต่อยากได้แบบฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอ
พวกนั้นก็ต้องใช้
ค่ะ
ตัวส่วนของคนไข้เองช่วยด้วยนะฮะ
แล้วการที่จะตัดเอาส่วนของคนไข้เช่นกระดูกหูออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แสดงว่าการที่คนไข้จะพักฟื้นเนี่ยต้องนานขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ก็ไม่ไม่เท่ากันนะพักฟื้นเท่ากัน
ค่ะ ก็คือสามารถทำทีเดียวได้เลยใช่ไหมคะคุณหมอ
ใช่ครับ
แล้วการเตรียมตัวของคนไข้ก่อนที่จะเริ่มการศัลยกรรมนี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็ก็ก่อนทำก็เหมือนการผ่าตัดทั่วไปนะฮะเขาจะต้องไม่ไม่ทานยาพวก
ค่ะ
ละลายริ่มเลือดเพราะว่ามันทำให้เลือดหยุดหยุดยากนะฮะแล้วก็บวมทำให้บวมไม่หยุดสักทีนะฮะแล้วก็
ค่ะ
ต้องเช็คว่าตัวคนไข้ไม่เป็นโรคแพ้พวกพวกแพ้ ยาชาเนี่ยบางคนแพ้ยาชาอาจจะอาจจะช็อกได้พวกนี้ต้องต้องเช็คก่อนเช็คประวัติเช็ค
เช็คประวัติก่อนคุยกันก่อน
ฮะ ว่าเคยทำฟันไหมทำฟันแล้วไม่มีปัญหาอะไรนะอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
ไม่เป็นลมไม่เป็นอะไรนะ
แล้วขั้นตอนหลังจากนั้นนะคะต้องรอนานไหมคะกว่าจะมีการผ่าตัดกว่าจะเริ่มผ่าตัดนะคะ
ก็ส่วนใหญ่ก็จะอันนี้เป็นการผ่าตัดเล็กแต่ว่าถ้าเกิดเขาต้องการผ่าตัดเปลี่ยนโครงสร้างจมูกนะฮะเช่นจมูกใหญ่เปลี่ยนให้เล็กเนี่ยต้องมาต่อกระดูกพวกนี้ต้องต้องเช็คร่างกายทั้งหมดเลยเช็คหัวใจเช็คความดันต้องดมยาต่างๆพวกนี้ต้องเช็คเหมือนการผ่าตัดใหญ่ทั่วไป
ค่ะ ค่ะ อย่างคนไข้บางคนสมมติว่านัดคุณหมอไว้แล้วแต่ว่าวันนั้นเกิดมีเป็นหวัดอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอแล้วก็มีน้ำมูกอย่างนี้สมควรมาทำจมูกไหมคะ
อันนั้นก็เราจะให้พักก่อนให้ทานยาก่อนพอหายแล้วค่อยทำ
ค่ะ ต้องหายก่อน
ครับ
สุขภาพต้องพร้อมก่อน
ใช่ครับ
แล้วมีกรณีไหนไหมคะที่คุณหมอจะไม่ทำจมูกให้อะค่ะ
ก็ส่วนใหญ่ถ้าเป็น กรณีที่ จมูกเขาเนี่ยบางคนมีประวัติว่าเปลี่ยนมาบ่อยแล้วนะฮะพวกนี้อาจจะเป็นพวกพวกติดศัลยกรรม
ค่ะ
<laughs> ที่บางทีเราจะไม่ทำ
คนที่ติดศัลยกรรมนะคะสาวๆที่
บางทีไม่ไม่ไม่พอใจในสิ่งที่มีอยู่อะไรเงี้ยนะ
อ่า สวยแล้วแค่นี้ไม่พออยากสวยอีก
สวยอยู่แล้วก็เราก็ไม่ทำ ครับบางทีเราว่ามองแล้วสวยแล้วก็ยังอยากจะทำอีกแล้วก็ไม่เอา
ค่ะ อืม ก็คือต้องอยู่ที่จิตใจด้วยใช่ไหมคะ การที่คุณหมอจะดูตัดสินใจอันนี้สำคัญที่สุดด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ ครับ สำคัญด้วยฮะ
คุณหมอคะแล้วอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าการศัลยกรรมจมูกเนี่ยไม่ได้มีแค่การเสริมจมูกอย่างเดียว เคสที่คุณหมอจะยกมาค่ะ อย่างเช่น จมูกใหญ่ทำให้จมูกเล็ก จมูกเล็กทำให้จมูกใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็สมมติว่ากรณีที่โครงสร้างของจมูกเนี่ยมันมันเอาเอาสั้นก่อนนะสั้นสั้นมันสั้นไป
ค่ะ
เราก็ต้องเหลาแล้วก็ทำจมูกให้มันยาว
จมูกสั้นนี่คือยังไงคะคุณหมอ
คือคือจาก จากปลายจนถึงถึงสันจมูกเนี่ยมันมันสั้นถ้าเทียบกับใบหน้าเขา
ค่ะ อ๋อก็คือไม่สมส่วนกัน
เราก็แล้วก็แล้วก็เหลาซิลิโคนให้ยาวขึ้นนะฮะ
ค่ะ
แล้วจมูกยาวบางคนจมูกยาวมากยังแต่ส่วนใหญ่คนไทยไม่ค่อยมีมีในพวกพวก western พวกตะวันตกนะฮะจมูกเขายาวมากแล้วก็ต้องเราก็ต้องตัดตัดโครงสร้างของจมูกด้านในเนี่ยแล้วก็เย็บข้างด้านในให้ให้สั้นลง
ฝรั่งใช่ไหมคะ ค่ะ อ๋อ ก็คือแล้วอย่าง
แล้วจมูกที่ใหญ่ใหญ่ทำให้เล็กเราก็ต้องเปิดเปิดจมูกเข้าไปแล้วก็เย็บโครงสร้างให้เล็กลงในส่วนนี้
จมูกใหญ่ของคุณหมอนี่คือหมายถึงตรงปลายใช่ไหมคะอย่างคนไทยบางคนจะเห็นว่าตรง
ตรงปลายครับ จมูกเป็นแบบสิงโต
ตุ้มๆเนี่ยอ่าเป็นสิงโต
นะฮะ
อันนี้เขาเรียกว่าจมูกใหญ่
ใช่
ทำให้เล็กลงได้
ทำได้ต้องต้องเย็บโครงต้องเปิดจมูกขึ้นมาแล้วก็เย็บโครงสร้าง
ทำยังไงบ้างคะ
open
ค่ะ
open rhinoplasty เปิดขึ้นมาแล้วก็เย็บโครงสร้างจมูกแล้วก็
อืม
อาจจะเอาไขมันรอบๆไม่ออกบ้างบางส่วนนะ
ค่ะ แล้วเรื่องของการต้องเปิดจมูกขึ้นมาอย่างนี้แล้วแผลอะคะคุณหมอ
แผลจะมองไม่ค่อยเห็นนะฮะมีหลายคนมีหลายคนที่ต้องการแก้จมูกเช่นจมูกคดจมูกโครงสร้างคดอะไรต่างๆนะฮะหรือว่าเห็นสันคดเราก็ต้องเปิดเปิดเข้าไป
ค่ะ
แผลจะนิดเดียวตอนนี้ฮะแล้วก็มองไม่ค่อยเห็น
แผลจะมีอยู่ตรงปลาย
อยู่ตรงกลางนะฮะกลางนี่ตรงปลายแล้วแล้วก็เวลาเย็บเข้าไปก็จะมองไม่ค่อยเห็น
เอาอยู่ตรงกลางนะคะ แสดงว่าหลังจากที่ทำเสร็จแล้ว พักฟื้นเสร็จแล้วเนี่ย ใช้ยาทาแก้แผลเป็นทำให้แผลจางลงได้ไหมคะ
ส่วนใหญ่เนื่องจากจมูกมันเป็นบริเวณที่ ใบหน้า
ค่ะ
เส้นเลือดมันเลี้ยงดีไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องแผลเป็นนะฮะ
อืม แสดงว่าคนที่เขาเป็นคีลอยด์อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ต้องไม่ต้องกังวล
แถวแถวนี้ไม่ค่อยเป็นแถวจมูกตาแถวหน้าเนี่ยไม่ไม่ค่อยเป็นนะ
ค่ะ อืม ค่ะคุณหมอ บางคนเขาจะมีปัญหาอยู่ที่ปีกจมูกอะสิคะ
ครับผม
วิธีการทำให้ปีกจมูกเนี่ยเล็กลงเนี่ยมีวิธีการอะไรบ้าง
คือปีกจมูกเนี่ยเราจะดูสัดส่วนกันส่วนใหญ่เราลากเส้นตรงจากหัวตาลงมานะถ้ามันเกินเกินเส้นเกินเส้นที่ความกว้างของหัวตาเราก็จะเย็บให้ให้เล็กลง
ค่ะ หมายถึงวัดตรงๆเหรอคะ
จะเนี่ยตรงตรงดิ่งลงมาเนี่ยถ้าเกิดมันปีกมันกลางเกินเกินไอ้เส้นขนาดเนี่ย
ค่ะ อ่ะคุณผู้ชมลองวัดดูนะคะ ตรงหรือเปล่า
ฮะถ้าถ้าเกิดตรงนี้มันมันแคบเราต้องเย็บให้เล็กเล็กลงหรือว่าตัดตัดแล้วก็เย็บก็ได้
ค่ะ
มันมีสองวิธี
ตัดนี่ ตัดนี่คือตัดยังไงนะคะคุณหมอ
ตัดปีกตัดปีกจมูกฮะด้านข้าง
ค่ะ
สองข้างแล้วก็เย็บเข้าหากัน
เย็บเข้าหากัน
ฮะหรือไม่ก็เย็บอย่างเดียวโดยไม่ต้องตัดปีก
สำหรับไม่ว่าจะเป็นการเสริมจมูก การตัดปีกจมูกอย่างเงี้ยค่ะคุณหมอใช้วิธีการเอ่อใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นเนี่ยนานไหมคะสำหรับคนไข้
ก็โดยทั่วไปก็ประมาณเจ็ดวันนะฮะ
เจ็ดวัน
ครับการยุบยุบยุบบวมต่างๆผิวหนังเราประมาณเจ็ดวันแต่ว่าถ้าเป็นพวกเปลี่ยนโครงสร้างเช่นการต่อกระดูกทำจมูกส่วนส่วนของจมูกที่ใหญ่แถวกระดูกเนี่ยฮะเราจะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อให้เล็กลงเนี่ยพวกนี้ก็ใช้ประมาณสัก สามสี่ อาทิตย์
อืมคือถ้าเกิดอ่ามีความซับซ้อนในการผ่าคือต้องใช้กระดูกอะไรเข้าไปเสริมด้วยก็จะเป็นหลายอาทิตย์หน่อย
ครับ ฮะ ครับถ้าจะต้องไปทำลายโครงสร้างเช่นจมูกคดจมูกจมูกใหญ่มากจะต้องทำให้เล็กลงต้องต้องไปต่อกระดูกให้เล็กลงต้องบีบพวกนั้นถ้าทำถึงโครงสร้างเลยจะต้องใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
สามสี่ อาทิตย์
ค่ะบางคนคุณหมอเคยเจอไหมคะว่าทำมาแล้วอาจจะไม่ชอบอยากได้โด่งมากกว่านี้อันนี้สามารถมาแก้ไขได้ไหมคะ
เจอบ่อยเจอบ่อยฮะก็ต้องดูเหตุผลด้วยฮะถ้าเกิดว่าผิวหนังเขาตึงแล้วเราก็ไม่แนะนำยกเว้นว่าตึงแล้วก็อยากจะทำอีกแล้วก็ต้องเอาสารที่เกิดจากร่างกายเขาเองนะฮะมาช่วยเช่นใช้กระดูกหลังหูหรือใช้กระดูกซี่โครงหรือใช้ไขมันต้องดูว่าต้องใช้ความนิ่มความแข็งแค่ไหนในการทำให้สูงขึ้นกว่าเก่า
ค่ะ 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 ความตึงเนี่ยคุณหมอดูจากไหนอะคะที่ทำไม่ได้อีกแล้วอะค่ะ
ก็เราจาก experience นะจากประสบการณ์เรามองเรากดดูแต่ปกติเลยเรากดแล้วสบายถ้าถ้าเกิดกรณีที่มันตึงมากจับแล้วแข็งไปหมดเลยอย่างเงี้ยนะฮะแล้วว่ามันบางแล้ว
อ๋อ ค่ะ คือหนังเห็นแล้วว่าบางๆอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ผิวบางมาก ครับอันนั้นต้องใช้ใช้ส่วนอื่นช่วยด้วยนะ
แล้วมีไหมคะแบบที่เขามาแก้ไขจมูกแก้แล้วแก้อีกแก้แล้วแก้อีกเป็นสิบๆครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
มีครับ
อันตรายไหมคะ
ก็คือถ้ายิ่งแก้หลายครั้งจมูกจะยิ่งสั้นลงพังผืดมันจะรัดทำให้สั้นลงสั้นลงแล้วเราจะแนะนำคนไข้ก่อนแต่เขามีเหตุผลว่าถ้าสิบกว่าครั้งแล้วเขามีปัญหาว่ามันคดจริงๆเราเห็นเหตุผลเขาแล้วเราจะทำให้แต่ถ้าแบบเห็นแบบสิบกว่าครั้งแต่ว่าสวยแล้วแล้วยังไม่พอใจอีกอันนี้เราจะไม่ทำ
ค่ะ อันนี้เป็นพวกเสพติดศัลยกรรมแล้ว
<laughs> ไม่นะฮะ
แต่บางคนเขาก็ต้องการทำแบบว่าครั้งเดียวสวยไปตลอดชีวิตเลยอันนี้สามารถทำได้ไหมคะ
ทำได้ฮะ
จมูกนี่ไม่ต้องคอยแก้ทุกสิบปียี่สิบปีอย่างนี้นะคะ
ไม่ไม่จำเป็นฮะส่วนใหญ่ก็สามสิบสี่สิบปีก็ยังอยู่ได้ฮะ
ค่ะ
อยู่ที่สารที่เขาใส่ด้วยแล้วก็อยู่ที่ทำครั้งแรกเนี่ยเขาตึงแค่ไหนเขาใส่เผื่อไว้ถึงอนาคตเลยเปล่านะฮะเพราะว่าอายุยิ่งมากผิวจะยิ่งบางลง
ค่ะ อายุยิ่งมากผิวจะยิ่งบางโดยโดยเฉพาะผิวตรงปลายจมูกด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ครับใช่ครับ
อย่างนี้เขาจะรู้ได้ไงว่าเมื่อไหร่ถึงควรที่จะมาทำใหม่หรือว่าเอ๊ะปลายจมูกบางออกมาแล้วคุณหมอมีวิธีการสังเกตยังไงอะคะ
ก็จะเห็นใสๆฮะเห็นใสๆแล้วก็เราก็บอกเขาต้องรีบเอาออกไม่งั้นเดี๋ยวเดี๋ยวทะลุขึ้นมาแล้วก็เป็นแผลเป็น
ค่ะ ค่ะ
เอาออกเขาจะใส่ใหม่หรือเขาจะใช้อะไรวัสดุอะไรแล้วแต่เขา
ถ้ายิ่งปล่อยให้ทะลุเนี่ย
ฮะ
จะยิ่งรักษายากใช่ไหมคะ
มันจะไม่สวยฮะมันอยู่กลางหน้าด้วยแล้วเป็นแผลเป็นด้วยไม่สวย
ค่ะ
บางคนก็ถ้ามันใส่แล้ว เอาออกบางทีถ้าไม่ทำอีกมันก็จะยุบลงไปเลย มันจะเป็นแบบเป็นบุ๋มลงไปอย่างเงี้ยมันก็น่าเกลียด
อืมแต่ว่าถ้าเกิดแค่ใสๆอย่างเงี้ยคุณหมอช่วยให้ไม่ต้องเป็นรอยแผลเป็นได้ไหมคะ
ได้ฮะ
สามารถทำได้ใช่ไหมคะ
ครับ